ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาล้าง กระบอกช่องแรกกันนะครับ แต่ว่าผมล้างไปเมื่อ2 วันที่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เวลา2 วันครับ เราจะมาลองล้างดูนะครับว่า ตะกอนมันจะออกเยอะแค่ไหนนะครับ แต่ปกตินะครับ ก็สัก1 อาทิตย์2 อาทิตย์ก็ค่อยชักออกมาล้างก็ได้นะครับ ล้างแต่ช่องแรก ไปก่อนนะครับ ช่องที่2ยังไม่ต้องนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการปิดปั๊มก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ปิดปั๊มแล้วนะครับ น้ำลดแค่ในนี้นะครับ ลดไปนิดเดียวนะครับ ลดไประหว่าง ท่อนะครับ ผมลดไปไม่เยอะนะครับ ก็จะเห็นว่าน้ำก็ อยู่ไม่ต่างจากระดับเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการล้างกันนะครับ ปิดวาล์วนะครับ เปิดวาล์วตัวนี้รอเลยครับ แล้วเวลาเรายกอันนี้ออกนะครับ เราต้องหาอะไรมาครอบก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ครอบนะครับ เรายกขึ้นมานะครับตัวผู้นะครับ มันจะดีดออกนะครับทำให้เลอะได้นะครับ ปิดจะปล่อยน้ำ ไปเลยนะครับ เราก็ปิดน้ำครับ ก็ผมดึง ผู้ออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็น หนอนนงหนอนแดงด้วยครับ นี่ติด ใส่ฟูขึ้นมา เรามาล้างต่อนะครับ เราก็ฉีดล้างแปรงผู้นะครับ ให้สะอาด นำไปใส่คืนที่เดิมครับ ก็ทำการเปิดระบบนะครับ น้ำก็จะรันขึ้นมานะครับ แล้วก็ไหลไปปกติครับ เห็นไหมฮะดูคราบนะครับต่างๆนะครับ ยังไม่ตกตะกอนนะครับถ้าตกตะกอนก็อาจจะเยอะนะครับดูคราบ ขี้ปลานะครับต่างๆครับเยอะเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย2 วันเอง แต่ช่องอื่นก็เราไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับช่องหลักนี่ไม่ต้องไปยุ่งเลยครับแทบไม่ต้องยุ่งเลยนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวเองครับ ดูความใส ในน้ำนะครับของถังกรองหลักนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับผมระบบนี้ผมว่าดีมากนะครับดีจริงๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ